สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Zero Nine Studio กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่กับการสปอย My Hero Academia ในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ที่มีชื่อตอนว่า แสงแห่งความหวัง ซึ่งนี่ก็จะเป็นรายการใหม่ของทางช่องเรานะครับ งั้นเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับทุกคนเปิดตอนนี้มาด้วยการที่เบสจีเนียสกำลังฟังการถ่ายทอดสดของดาบิอยู่นะครับ เบสจีเนียสก็เลยพูดออกมาในทำนองว่า จะเอาเรื่องครอบครัวมาแฉ เพื่อทำจะทำร้ายสังคมฮีโร่นะเหรอ แต่ฉันไม่ยอมให้เป็นไปตามที่หวังหรอกนะ ดาบิ หลังจากนั้นเบสจีเนียสก็ได้ออกมาโชว์เทพ โดยการตรึงพวกสมาพันธ์วายร้ายได้ทั้งหมด และเมื่อบาคุโกเห็นเบสจีเนียสเขาจึงได้หลุดยิ้มออกมาด้วยความดีใจมากๆ ดาบิรู้สึกตกใจ เพราะว่าศพของเบสจีเนียสก่อนหน้านี้ได้ถูกชันสูตรว่าเป็นศพจริงๆ แต่เบสจีเนียสก็ได้พูดสวนกลับไปว่า เพราะนายโลภมากเลยหน้าตามืดมัวน่ะ แยกไม่ออกละสิ ฮ่าฮ่าว่าศพนั้นถูกสร้างมาจากไฟเบอร์ หรือก็คืออัตลักษณ์ของเบสจีเนียสนะครับ แต่ดาบิก็ได้สวนกลับไปว่า แต่ถึงยังไงความจริงของตระกูลโทโดโรกิก็ได้ถูกแฉออกไปอยู่ดีนะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปหรอก สปินเนอร์เห็นท่าไม่ดีแล้ว เพราะเขารู้ว่ามาเคียนั้นกำลังอ่อนแรง จำเป็นจะต้องมีคำสั่งของชิการากิมากระตุ้นให้ได้ขยับ เขาจึงได้ตะโกนปลุกชิการากิให้ตื่น แต่เนจิเระรู้ทันจึงได้ทำการน็อกสปินเนอร์ไม่ให้ปลุกชิการากิให้ตื่น แต่ชิการากิก็กลับรู้สึกตัวขึ้นมาซะก่อน จึงได้ใช้อัตลักษณ์บังคับใช้อัตลักษณ์ใส่โทยะหรือว่าดาบิเข้าไป ทำให้ ดาบิหรือโทยะได้ทำการปล่อยไฟใส่เนจิเระจนได้ร่วงลงมาพร้อมกับการเผาเส้นลวดของเบจีเนียสที่พันตัวเขาออกไปจนหมด โชโตะเห็นพี่ของตัวเองทำร้ายรุ่นพี่ที่เคารพ และเกือบจะฆ่าทั้งพ่อและเพื่อนของโชโตะไป โชโตะจึงได้สติหลุดและก็พุ่งเข้าไปปะทะกับดาบิแบบตัวต่อตัว รุ่นพี่เนจิเระที่ร่วงลงมาได้อิดะวิ่งเข้ามารับไว้ทัน และก็ณตอนนี้ชิการากิเองก็ได้สั่งให้พวกโนมุเข้ามาช่วยเหลือเขาและพรรคพวก จากนั้นทางฝั่งฮีโร่ที่กำลังสู้กับโนมุที่เหลืออยู่นั้น ก็แย่ไม่แพ้กัน เพราะถูกจัดการไปครึ่งหนึ่ง โดยตอนนี้จะมีจำนวนโนมุประเภท high-end จำนวนสี่ตัว แยกออกไปจากพื้นที่ดังกล่าวเพื่อจะไปช่วยชิการากิ ในเวลานี้จึงได้เกิดเป็นศึกนัวเนียกันมากเลย เพราะโนมุเองก็กำลังจะตามมาหาชิการากิแล้ว ส่วนพวกโปรฮีโร่ที่เหลืออยู่ ก็จะตามมาสู้กับพวกโนมุอีก ส่วนมาเคียนั้นก็ได้เริ่มมีการขัดขืนจึงทำให้เบจีเนียส ต้องตรึงมาเคียเอาไว้เพื่อไม่ให้มาเคียขัดขืนได้ แต่นั่นก็ทำให้จีเนียสเป็นเป้านิ่ง ที่สำคัญที่สุดก็คือศึกสายเลือดระหว่างโชโตะกับโทยะ โชโตะได้ตะโกนออกบอกโทยะว่า พี่โทยะทำบ้าอะไรนะ โชโตะในตอนนี้รู้สึกสงสัยมากว่าโทยะจะทำแบบนี้ไปทำไม พวกวายร้ายที่พี่ส่งมาน่ะเกือบฆ่าทั้งพี่นัตสึโอะเลยนะ แต่โทยะนั่นก็ดูไม่สนใจเขาและได้ปล่อยไฟใส่โชโตะอยู่ พร้อมกับสวนกลับไปว่า แต่มันก็ทำให้เอนเดอร์เวอร์เจ็บปวดได้นี่ โชโตะรู้สึกโกรธมากที่โทยะทำเป็นไม่สนใจครอบครัวของตัวเอง เพราะนัตสึโอะต้องเกือบตาย พี่ไม่รู้สึกอะไรเลยหรือไง แต่โทยะก็ได้ตอบกลับไปแบบหน้าตายว่า ใช่แล้วพี่ไม่ได้รู้สึกอะไรนี่ แต่ตอนนี้พี่ดีใจนะ เพราะพี่จะได้ฆ่านายสักทีโชโตะ พร้อมกับเปลวไฟของดาบิที่กำลังเผาโชโตะแรงขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นสถานการณ์ได้ตัดกลับมายังฝั่งจีเนียสที่กำลังแย่นั้น ก็เพราะว่าพวกโนมุกำลังจะเข้ามาถึงตัวเขาแล้ว ทางด้านเดกุนั่นก็ต้องการที่จะช่วยเบสจีเนียสพร้อมกับบอกตัวเองว่า ลุกขึ้นอิซุคุ แค่เจ็บนิดหน่อยเองนะ ตอนนี้น่ะต้องลุกขึ้น เราไม่ใช่เดกุที่ไร้ประโยชน์อีกแล้วนะ แต่ทว่า แสงแห่งความหวังก็ได้มาถึงแล้ว โหทุกคนผมขนลุกมากเลยนะครับกับ My Hero Academia ในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ว้า รุ่นพี่มาแล้วนะครับเลอมิลเลียนอ่าลูมิลเลียน โหสุดยอด อ่า งั้นอ่าอันนี้ก็จะเป็นรายการใหม่ในช่องน้องก็จะมีพวกสปอยอะไรพวกนี้มาแหละครับก็เป็นพวกอ่ามังงะที่ผมอ่านเองด้วยเนาะเรื่องไหนที่ผมชอบผมก็จะมาเอามาทำลงด้วยนะครับ งั้นในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามรับชมจนจบ ถ้าพวกคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อรอรับชมตอนถัดๆไป แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย